สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับ ทุกๆคนนะครับที่ทำงานอยู่ต่างแดนทุกๆประเทศเลย พี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวกัมพูชาด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ มาอัปเดต รายการสินค้านะครับ รายการรถอีแตนให้พี่น้องได้ดูหน่อยนะครับ มีรายการอีแตน แบบไหนมั่งนะครับ แล้วก็มีอีแตนที่ต่อใหม่ แบบไหนมั่งนะครับ ที่ต่อไปแล้วลักษณะแบบไหนมั่งนะครับ เรามาเริ่มกันที่ต่อเสร็จแล้วนะครับ ที่รอส่งนะครับ คันแรกนะครับ คันแรกนี่เป็นอีแตน ของ FC หนองบัวลำพูนะครับ FC หนองบัวลำพูนะครับ สีชมพูนะครับ สีชมพูทั้งคันนะครับ ตามสไตล์ สดใสนะครับ ความสดใสของเจ้าของนะครับ ส่วนคันสีน้ำเงินนะครับคันสีน้ำเงินนี่ เป็นของ FC สุรินทร์นะครับ เป็นของ FC สุรินทร์ก็ จะส่งให้ ถึงมือวันจันทร์นะครับ เครื่องเป็นเครื่อง ZT 155 พาร์ทนะครับ เราใช้ระบบไฟหน้านี่เป็นไฟของ LED นะครับ เป็นไฟของ LED ก็เป็นสีม่วงนะครับ ให้สีม่วงสีน้ำเงินนะครับ ส่วนความยาวของกระบะนี่ก็อยู่ประมาณ2เมตร90ประมาณ2เมตร90 3เมตรประมาณนี้แหละครับ ความยาวของกระบะนะครับ พื้นนี่ กระบะเปิดข้างได้3ด้านนะครับ ดูพื้นกันหน่อยนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟของรถ6ล้อ นะครับ เสริมแหนบนะครับ เสริมแหนบ แหนบนี้เป็นแหนบ7เซนแล้วนะครับเป็นแหนบใหญ่ นะครับ พี่น้องนะครับ ชอบสไตล์แบบไหนก็ เข้ามาคุยกันได้นะครับ มีหลายราคานะครับ ก็ราคาก็ตอนนี้เหล็กนี่ปรับขึ้นทุกวัน นะครับ ราคาเพราะฉะนั้น ราคาจะไม่คงที่นะครับ ราคาก็อย่างคันนี้นี่ ตอนนั้นราคาเหล็กไม่แพงนะครับคันนี้อยู่ 80,000 นะครับ นะครับพี่น้องสนใจแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดู อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้นี่ การต่อนี่ ต่อเสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็คือกำลัง ขัดทำความสะอาดนะครับ คันนี้นี่ ยาวอยู่ ประมาณ2 เมตร 80นะครับคันนี้นะครับ2 เมตร 80ด้านเปิดข้างได้ทั้ง3ด้าน นะครับเปิดข้างได้ทั้ง3ด้านตอนนี้ก็ กำลังเก็บงานนะครับเก็บงานเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไปทำสีนะครับตรงด้านหน้าก็จะมี ตรงโค้งนะครับโค้งเพื่อมา รองรับ หลังคา นะครับเวลาวิ่งเวลาขนนี่หลัง ตัวโค้งนี่ก็จะช่วยให้หลังคาแข็งแรง นะครับเดี๋ยวมาดูตรงด้านหน้าหน่อย นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับตรง นะครับ คันนี้นี่ลูกค้าที่สั่งนะครับ ต้องการใส่เป็นสีดำนะครับ ต้องการทรงสีดำนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ ลงสีในลวดลายที่มีสีดำเป็นพื้นนะครับ พี่น้องรอดูตอน ทำสีเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะเอาไปวิ่งให้ดูนะครับเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวมาดู ถัดไปนะครับ ว่าตอนนี้เราเตรียมแชสซีของอะไรไว้ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ ทีมงานทางช่างนี่กำลัง ติดตั้งเกียร์ติดตั้งสโลติดตั้งเพลา นะครับอันนี้คือโจทย์นี่ขน4 ตันนะครับขน4 ตันนะครับก็เราใส่ยาง825ใส่เพลาลอยนะครับมีสโลมีเกียร์นะครับแชสซีนี่แชสซีใหญ่แชสซีสวยนะครับตอนนี้คือยังไม่ล้าง เราติดระบบ ให้มันวิ่งดูก่อนนะครับเราถึงจะล้างแล้วก็จะพ่นสีดำนะครับขัดแล้วก็พ่นสีดำ ก่อนที่จะมาขึ้นโครงนะครับ อันนี้คือเป็น แชสซีของ Big M นะครับ Big M นี่แชสซีจะใหญ่ นะครับหนานะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนู้น นะครับ ฝั่งนี้นี่ก็มีแชสซีนะครับ ที่รอขึ้นก็มีนะครับ ก็ รอพี่น้องนะครับ มาสั่งต่อนะครับ เราถึงจะทำตัวนี้ก็เป็นแชสซีของลูกค้าจากสารคามนะครับ จากสารคามคันนี้นี่ต่อคันนี้ต่ออยู่130,000นะครับคันนี้ต่ออยู่130,000เป็นแชสซีของบิ๊กเอ็มนะครับแชสซีสวยไม่มีผุไม่มีหักไม่มีดามนะครับ เป็นดิสเบรก เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะครับสำหรับแชสซีตัวนี้ นะครับ น่าจะเป็นของฟอนเทียนะครับเป็นแชสซีของฟอนเทียยังรถยังสวยอยู่ยังใหม่อยู่นะครับแชสซีไม่มีคดไม่มีงอนะครับ อันนี้ของ ลูกค้า FC สารคามนะครับ ก็ทางร้านก็ ขัด แล้วก็พ่นสีขัดสีไว้รอแล้วนะครับ ก็ ดิสเบรกหน้าที่ติดก็เราทำการแก้ไขเสร็จแล้วก็จะไปขึ้นใส่เกียร์นะครับ ใส่เกียร์เสร็จก็จะใส่ slow นะครับ เสร็จแล้วถึงจะขึ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู รถที่เราต่อเสร็จแล้ววิ่งดูครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เครื่องสตาร์ทติดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวพร้อมกัน ทั้ง3คันเลย นะครับ คันแรกนะครับ เราเคยทดสอบให้พี่น้องดูแล้วนะครับ เป็นของ FC หนองบัวลำพูนะครับ เป็นของ FC หนองบัวลำพูนะครับ ก็ พี่น้องสนใจคันไหนนะครับ สนใจแบบไหนนะครับไอ้คือที่เห็นอยู่นี้คือลูกค้าสั่งต่อนะครับ พี่น้องสนใจแบบไหนสนใจแบบทรงไหนทรงไหนนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนะครับ เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างนะครับ พี่น้องก็สอบถามเข้ามาได้เลย หรือจะมาติดต่อที่ ร้านแสนเจริญแทรกเตอร์ก็ได้นะครับ รถทุกคันเรามี slow ให้นะครับ มี slow ให้ทุกคันนะครับ คันแรกนะครับ เป็นของ FC หนองบัวลำพูนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แนวขนเครื่องเสียงนะครับ แนวขนเครื่องเสียงนะครับ ไม่กล้าไปขนมันนะครับคันนี้ นะครับ ต่อไปคันนี้นะครับ เป็นแนว เอาไปขนอ้อยนะครับคันนี้นะครับ ก็เป็นของ FC สุรินทร์นะครับ ส่วนคันนี้นี่เป็นของ FC ที่อำเภอหนองหงส์นี่เองนะครับ ก็ เราทดลองให้ดูทุกคันนะครับ พี่น้อง นะครับ คันแรกนะครับ คันที่สองนะครับ นะครับ ส่วนคันนู้นนะครับไปก่อนนะครับสีชมพู นะครับวิ่งตามไม่ทันนะครับฝนกำลังจะตกนะครับพี่น้อง ฝนกำลังจะตกนะครับ นะครับพี่น้องสนใจนะครับ แบบไหน ทรงแบบไหนนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับรถเราพร้อมใช้งานนะเราต่อให้พร้อมใช้งานทุกคันนะครับ เพียงแต่โจทย์พี่น้องตั้งเป้าไว้ราคาเท่าไหร่นะครับอยากให้ทางร้านต่อให้ ในทรงแบบไหนนะครับมาคุยกันนะครับ นะครับ พี่น้อง สนใจต่อรถอีแตนนะครับสอบถามมาได้เลย นะครับ คันนี้เพิ่งเสร็จนะครับคันนี้เพิ่งเสร็จนะครับคันนี้เสร็จแล้วนะครับรอส่งนะครับ ราคามีราคาตั้งแต่ 80,000 ขึ้นไปนะครับตาม ออเดอร์นะครับตามสเปคของลูกค้านะครับ ก็สเปคที่ เบาๆก็มีนะครับสเปคเบาๆก็มีนะครับสเปคไม่แพงนะครับ ก็มีนะครับพี่น้องก็มาคุยกันนะครับมาคุยกันนะครับพี่น้องถ้าเกิดจะสั่งต่อนี่ ต้องวางมัดจำขั้นต่ำก็ 30,000 นะครับพี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยจะมาต่อจะมาเซ็นสัญญาที่ร้านที่อู่ก็ได้นะครับหรือจะเซ็นสัญญาทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ทางร้านยินดี ให้บริการนะครับยินดีให้บริการยินดีให้ปรึกษานะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับพี่น้อง จะต่อแบบมีเครื่องจะต่อแบบไม่มีเครื่องก็ได้นะครับ เรา ต่อตามสไตล์ตามใจของลูกค้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับบ้านหนองกวางทองนะครับพี่น้องใกล้ๆก็ แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ แล้วก็มาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ วิ่งไม่ทันนะครับ ก็สเปคก็วิ่งอยู่ประมาณ60นะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับ ความเร็วของรถนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับส่วนรายการสินค้ารายการอื่นๆก็มีนะครับ พี่น้องก็ มาดูกันได้นะครับอีแตนที่มือสองนะครับ ก็มีอีแตนดำก็มีนะครับรถเกี่ยวข้าวก็มีแล้วจะมีรถไถเข้ามาอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ท่านที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแสนเจริญแทรกเตอร์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเป็นอย่างสูงสวัสดีครับ